ทวงเงินค่าเช่ายังไงดีให้เหมือนไม่ทวง เจ้าของหรือ agent ทำตามนี้ได้นะคะ ข้อแรกส่งข้อความแบบนี้ไปในไลน์กลุ่มค่ะ ก็บอกชื่อของผู้เช่า บอกว่าค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่ จ่ายทุกๆวันที่เท่าไหร่ แล้วคุณจ่ายงวดไหนมาแล้วว่าเหลืองวดที่ยังไม่ได้จ่ายก็ทำเป็นสีส้มๆแดงๆ ให้เขารู้ว่างวดนี้ยังไม่ได้จ่ายนะ อีกแบบหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันก็คือ แบบนี้ค่ะ บอกว่าถ้าคุณจ่ายค่าเช่ามาแล้วเนี่ยคุณช่วยส่งสลิปเข้ามาให้ดูในไลน์กลุ่มนี้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ข้อที่ 3 ให้ AI ช่วยทวง อันนี้ก็จะเป็น AI ขุนทองที่ใช้อยู่นะคะของแบงก์กสิกรค่ะ แล้วก็ add ไลน์เข้ามา เสร็จแล้วเราก็บอกขุนทองเนี่ยให้ช่วยสร้างบิลเก็บเงินรายเดือนให้ เขาก็จะทวงให้ทุกๆเดือนตามวันที่เราเซตเข้าไปในระบบ แล้วก็จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ทวงใครบ้างในไลน์กลุ่มนั้นๆ ลองไปใช้ดูก็ได้ค่ะวิธีนี้ ถ้าทวงเรายังไม่จ่ายก็ต้องส่งหนังสือแจ้งเตือน และท้ายที่สุดก็คือต้องแจ้งความลงบันทึกประจำวัน ซึ่งทำคลิปแยกไว้เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ